สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาใส่ยางยืดเอวกางเกงเฉพาะที่มียางยืดด้านหลังนะคะ เอวกางเกงของลูกค้าเอวจริงของลูกค้านี่ก็จะประมาณ 43 43 44นะ43 44อันนี้เราเลาะยางออกแล้ว ในกรณีที่เป็นเอวยางยืดเฉพาะข้างหลังเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะหดยางเท่าไหร่นะคะเราก็จะวัดเลาะออกเลาะยางเก่าออกแล้วเราก็จะวัด รวมกันทั้งหมด หน้าหลังที่มีผ้าเลยนะพอหลังจากนั้นเราก็จะลดนะคะวัดได้เท่าไหร่เราก็จะลดออก จากชิ้นหน้านะคะเราจะวัดจากชิ้นหน้าที่ไม่มียางนะพอเราวัดจากชิ้นหน้าเสร็จแล้วเราก็จะลดนะคะอันนี้ ขอบหน้าเขาได้ที่46นะคะ46เราก็ลบไป1 2 3 4ตัวนี้ลบ4นิ้วนะคะลบ4นิ้วก็จะเหลือ19นิ้วนะ19นิ้วเดี๋ยวเราจะตัดยาง19นิ้วนะคะ ลดได้3 ถึง 4นิ้ว ลดลงมาแบบนี้นะคะลดได้3 ถึง 4นิ้วนะ ถ้าเรามาวัดแบบนี้ก่อนนะคะให้หายจากด้านข้างเนี่ยเข้ามาแบบนี้ถ้าหากว่าเรามองดูแล้วว่ายังใหญ่อยู่เราสามารถ ลดอีกได้นะคะ ได้ยางมาแล้วเราก็จะเอายางมาย้ำนะคะย้ำใส่ตะเข็บข้างแบบนี้เลย ย้ำลงไปแบบนี้นะคะ ในกรณีที่ยางเราเล็กกว่าของลูกค้านะคะของลูกค้าเขาใหญ่2นิ้วเนาะ เราก็จะใส่ให้ชนนะคะใส่ชนข้างบนอย่างเดียวข้างล่างไม่เป็นไรนะคะ จะเล็กจะใหญ่ให้ชนด้านบนอย่างเดียว ย้ำซ้ายขวานะคะย้ำซ้ายขวาติดตะเข็บข้างไว้ก่อนนะคะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะเปลี่ยนตีนผีเป็นตีนผีข้างเดียวนะคะ เป็นตีนผีข้างเดียวที่เราใช้ใส่ซิปแบบนี้นะคะ ใส่ตีนผีข้างเดียวเสร็จแล้วเราก็จะ มาใช้ตีนผีของเรานะคะ เย็บเบียดเลย เย็บเบียดยางให้ยางชนสันทบของผ้าที่เป็นขอบเดิมของลูกค้า เวลาดึงยางเราจะดึงจากข้างล่างนะคะเราจะไม่ดึงจากข้างบนนะ เย็บเสร็จแล้วเรามาเก็บด้านข้างนะคะ จับเข้าพร้อมกันแบบนี้นะคะ เหมือนเดิมของเขา เอาไปโพ้งให้เรียบร้อยนะคะ ทั้งสองข้าง ขณะการที่เราใส่ยางล็อกไว้ซ้ายขวาแบบนี้นะคะ ตรงกลางเราไม่จำเป็นต้องเย็บก็ได้นะคะ เพราะว่ายางเขาจะไม่บิดไปมา เพราะว่าเราใช้ตีนผีเนี่ยเบียดยางไว้แล้วนะคะ ลูกค้าดึงขึ้นก้นก็ จะไม่พลิกไปมานะคะ แต่เราจะย้ำนะคะ เส้นตรงตรงตะเข็บกลางหลังไว้หนึ่งครั้ง เราไม่ต้องจำเป็นต้องเย็บเส้นกลางแบบนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยเส้นกลางแบบนี้เราไม่ต้องเย็บนะคะ แค่นี้ก็ล็อกอยู่แล้ว ไปโพ้งมาแล้วเราก็มาเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยด้วยการพับตะเข็บนะคะ มาทางชิ้นหน้าที่เรียบๆนี่นะคะ แล้วเราก็เย็บคิ้ว ลักษณะกางเกงแบบนี้เราอย่าคิ้วเล็กนะคะ คิ้วให้มันใหญ่เข้าไว้ ใหญ่ประมาณ1ตีนผี ถ้าคิ้วเล็กเนี่ยมันจะทำให้งานมันดูแบบ บอกไม่ถูกเนาะ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้ใส่ยาง2ชั้นนะคะ ใส่ยาง2ชั้นให้ลูกค้าก็จะมีความแข็งนะคะ แข็งแรงนะคะ เวลาลูกค้าใส่เนี่ยมันจะกระชับเอวนะ ถ้าใส่ชั้นเดียวเนี่ยบางทีมันบางไง มันนิ่มแล้วผ้าตัวกางเกงอ่ะมันหนา มันรับน้ำหนักกันไม่ไหวนะคะ แล้วยิ่งเป็นกางเกงไซส์ใหญ่เนี่ยเอว44เนี่ย มันก็ยิ่งมีความหนักนะ ก็จะได้เท่านี้นะคะ วิธีเปลี่ยนยางเฉพาะชิ้นหลัง